สวัสดีค่ะของเพื่อน อยากโชว์ชุดพวกนั้นให้ดูนี่ แต่มีคนดูแลให้คนเดียว พวกเองลองดูนะเธอโชคดีนะเธอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดป่า รินสำราญค่ะ เปิดได้ มีวันหนึ่งพระพระอาทิตย์ขึ้นเช้าตรู่ วันนี้ดูสดใสทุกทีนั่น ทุกๆคนก็มาโรงเรียนกัน อย่างสุขสันต์เหมือนกันทุกวันไป แล้วคนหนึ่งเดินเข้าทางประตู หน้าตาดูยิ้มแย้มรับวันใหม่ เห็นหัวเกรียนเดินย่อมทุกที่ไป
แสนสุขใจโรงเรียนฉันน่าชื่นชม
โรงเรียนของลุงอยู่ไกลไกล เรียนของ
แต่ตอนนี้รู้สึกแปลกประหลาด ดูหวาดหวาดเป็นอะไรไม่สุขสม ลองเอามือคลำหัวรัวระงม อ้าวเฮ้ยผมไม่ได้ตัดชัดแน่เลย ถึงตอนนี้ไม่รู้ทำอย่างไร โอ้เจอเพื่อนเดินเข้าไปไม่อยู่เฉย โอ้เพื่อนรักผมไม่ตัดเหมือนกันเลย เอาละเหวยมีเพื่อนแล้วสบายใจ
เพื่อนหันมาทำหน้าตาช่างน่าชุด
แล้วทำหน้าตลกกวนทีใส่
ผมน่ะเหรอข้าตัดแล้วก็นี่ไง ที่เอ็งเห็นคือวิกใหม่ใส่สวยดี
เมื่อรู้แล้วถึงกับแหย่ถึงกับอึ้ง ตกตะลึงทำอย่างไรเล่าคราวนี้
ไม่ต้องห่วงข้ามีไอเดียดี เอ็งมานี่ข้าจะบอกให้เอ็งฟัง ผู้หญิงนี้ผมยาวได้ถึงหู ลองคิดดูลองปลอมตัวดูสักครั้ง ลองปลอมเป็นผู้หญิงลองหรือยัง เอ็งลองมั่งครั้งเดียวเป็นไรไป
ที่พูดมาก็ว่าเข้าท่านะ น่ากระทืบเองวะเจ้าปลาเหลา พูดไปเรื่อยข้ารู้แล้วทำอย่างไร ถลกหนังหัวเองแล้วใส่ดู
ว่าจบแล้วจึงชักมีดออกมา แล้วตั้งท่าถือมีดอย่างสวยหรู
อยากจะลองถลกหนังหัวเองดู อยากให้รู้เตรียมตัวไว้ให้ดี แต่ไม่ทันที่จะจัดการกับเพื่อน รู้สึกเหมือนมีอะไรแผ่รังสี เสียวสันหลังวาบเลยในทันที แล้วก็มีเสียงดังสั่งออกมา
เฮ้ยนั่นน่ะ เธอจะทำอะไร วางอาวุธลงให้ไวให้เห็นหน้า ถ้าเธอน่ะไม่ได้ตัดผมนี่นา จงรีบมารับโทษแต่โดยดี
ฮ่าฮ่าฮ่าฝันไปเถอะนะคุณครู คิดจะสู้กับผมจริงหรือนี่ ก็คงจะเร็วไปอีกร้อยปี
แล้ววิ่งรี่ถือมีดพุ่งเข้าไป ทันใดนั้นคุณครูไม่รอช้า ชักไม้เรียวออกมาตั้งท่าใส่ เห็นรังสีออร่าแผ่ออกไป ไม่รู้สวย
ทันใดนั้นคนที่ แรงนั้นรุนแรงมากน่าดูจนทำให้ทั้งคู่กระเด็นไป ต่อจากนั้นคุณครูก็ทรงตัว ปากร่ายเวทรัวๆนี้เข้าใส่ หนังสือยักษ์ปรากฏขึ้นทันใด แล้วก็พุ่งออกไปอย่างเร็วพลัน
นักเรียนเห็นก็รีบไหวตัวหลบ เกือบจะพบจุดจบต้องอาสัญ แล้วร่ายเวทสร้างคอมอัศจรรย์ แล้วพุ่งคอมเครื่องนั้นใส่คุณครู
คุณครูเห็นคุณครูกระโดดเตะคอมเครื่องนั้นก็พังเละไม่เหลืออยู่ คงจะต้องลองใช้ไม้ตายดู จะได้รู้ชนะแพ้ให้แน่ไป คิดแล้วก็เรียกปากกายักษ์พร้อมด้วยกระดาษหนักแผ่นใหญ่ แล้วจึงออกข้อสอบยากออกไปพร้อมปล่อยข้อสอบให้กับนักเรียน
นักเรียนเห็นข้อสอบเกือบสลบ ทั้งบวกลบคูณหารทั้งอ่านเขียน แล้วร่ายเวทใช้วิชาทำท่าเนียน ทั้งสับเปลี่ยนและลอกข้อสอบกัน
เมื่อครูเห็นดังนั้นพอครุ่นคิดถึงจะผิดอาจต้องใช้วิชานั่น แล้วจึงนำเอามือประกบกัน อย่างเร็วพลันได้เวทพิเศษไป แต่ก็ยังไม่ทันจะไล่จบ ก็โดดหลบนักเรียนเข้ามาใกล้ พร้อมใช้เท้าถีบกลับไปทันใด นักเรียนไซส์กระเด็นไปไกลเหมือนกัน
ต่อจากนั้นนักเรียนทรงตัวได้
ครูก็ได้เล่นเสร็จไปแล้วนั่น
พลางเกิดก้อนยักษ์ใหญ่เหนือครูพลันนักเรียนถาม
วิชานั้นคืออะไร
ครูหัวเราะพูดว่า
นั่นน่ะหรือเคยได้ยินเขาเล่าลือกันว่าไง วิชานี้ชื่อกฎเกณฑ์พิเศษไง จงบรรลัยไปเถิดนะนักเรียน เมื่อนักเรียนเห็นวิชาเขาก็สั่น
น่ากลัวไม่แปรเปลี่ยน
ต่อจากนี้ผมจะตั้งใจเรียน ตักหัวเปลี่ยนภาคเพียรเรียนวิชา
ทันใดนั้นก้อนสีดำลูกใหญ่ ก็มาลายหายไปไวหนักหนา เหลือแต่เพียงดอกไม้ร่วงจากฟ้า เพื่อเป็นการขอขมากับคุณครู
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ทำไว้ที่ไม่ได้ยอมแพ้ ขอให้พี่น้องไม่
อันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งเล่น มิใช่เป็นเรื่องจริงอย่าสงสัย มิได้ลอกจากบทกลอนหรือเรื่องใด หากไม่เข้าหูใครโปรดอย่าเคือง
ห้องสองทับสองขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับผม